สวัสดีครับผมเจนอีสานบ้านเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีครับผมพานสมุนอิสาวัดเกิดคนทัวครับผม
เนี่ยพี่น้องกับผมกะบ่ได้พ้อหน้ากันดนเนาะ
ครับ
พอสมบูรณ์นี่พี่น้องกับผมกะ
แม่นบ่ดิ โอ้เห็นงอกแดงโอ้เฮ็ดเพชรเพิง
เอ่อ ว่าจำมาซื้อเฮ็ดผิดพี่น้องกับผม
แดง เว้ยบ่ได้หาด่วนแล้วเนาะเป็นปีเกือบปีเลยพี่น้องเลย
นี่ <laughs> พี่น้องกับผมกะ เอามาแล้วมันก็บ่ได้ตัดตีน
ครับ
ครับผม
นี่นี่เด้นี่เด้นี่
มา คนก็เริ่มมาพี่น้องครับผม
นี่เด้
เฮ็ดก็เริ่มออกแล้ว
นี่นะพี่น้องนี่นะนี่
นี่พี่น้องผมเพิ่งเห็นหน้าเฮ็ดปีนี้พี่น้องผม <laughs> ส่วนมากจะเป็นเห็ดแดงเกิดก่อน
กำลังออก ปาดตีนคนเด้อพี่น้องเด้อ
เคยเห็นแล้วโอ้บ่ได้เอาอหย่างห้องนะพ่อสมบูรณ์
เออกระดับเดี๋ยวเดี๋ยวแค่สองห้องดอก
นี่
พุ่นนะท่านจูมอยู่พุ่นนะ
นี่ครับผม อืมเห็ดแดง
นี่ไทย ไทยพี่น้องมึงเนี่ย กำลังจูมพุ่นนะ
นี่ โอ้ฝุ่น
พุ่นพุ่นจูมมันพุ่นนะ
พี่น้องผมอืมเพิ่ง เกิดเนาะ
กำลังจูมเลยพี่น้อง
พูดนะพี่น้องครับผมโอ้บ่ได้เอาอหย่างห้องนะพ่อสมบูรณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวจังห่อดอกบัดนะครับ
เดี๋ยวจะเอาเห็ดก่อนสักกัน
อืมเอาเฮ็ดก่อนพี่น้องเลย
นี่พี่น้องผม
เฮ็ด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 ถึงนี่
อืม เห็ดผึ่งอหย่างเนาะนี่เห็ดอันนี้แซ่บอยู่นี่
เออ
เห็ดผึ่งนี่
นี่เป็นจูมมันพุ่น ลูกมันเด้นี่
อืม เอาเอาไว้ก่อนกัน
ใกล้กันนะ
นี่ครับผม พอได้กินอยู่ดอกเบิ่งทรง
เออหันมาแบบนี้หัน
คืออยู่แม่นบ่
คือจะได้กินโดนพี่น้องเลย มาผู้เทือมัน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 บุกคือปานใด เห็นเห็น
หืม นี่ครับผม เอาคือสิหมานอยู่ดอกมื้อนี้ เพราะว่ามาส่องเบิ่งรอบก่อนหั่นบ่คือปานใดเนาะพ่อสมเนาะ
ได้ดอกเดียวพี่น้องเลย ได้เห็นดอกนึง
<laughs> ก็เลยบ่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเลย
เออเออมาซ้อมเรื่อยอยู่
ไป ไปพี่น้องผมติดตามต่อไปครับผม ว่าสิได้เป็นเห็ดอีหยังแต่ว่าส่วนมากนี่เป็นเห็ดแดงเนาะพ่อสมเนาะ
เห็ดผึ้งแดง
อืม
เห็ดผึ้งแดง
ไปครับผม
มันจะออกก่อนหมู่
หาเลาะป่าเลาะดง อันนั้นพี่น้องครับผมก็ช่วงนี้ก็ ยากนำไถไร่ไถนาออกรถไถมาได้แฮ่งคักพี่น้องครับผม ไปครับผมถ้าติดตามต่อไปพี่น้องครับผม ไป โอ้เห็ดเพาะเห็ดเหลืองไงพี่น้องครับผม
โอ้เห็ดเหลืองเลยเห็ดเหลืองนะดอกงามขนาดพี่น้องเลย
เดี๋ยวถ่าย ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนนี่ นี่พี่น้องครับผมอือหือ โอ้กล้องก็ยังมัวๆอย่างในพี่น้องครับผม เอา ปาดดอกใหญ่เติบเลย
พี่น้อง
โอ้ย ดอกมันจะแซ่บขนาดพี่น้องมาพอดีเลย มาชุดก่อนบ่เห็น เพิ่งออกสองมือ แม่นบ่พ่อสมบูรณ์
แม่น
คิดว่าสองมือเลย
อืมประมาณสองมือนี่แหละ มีได้บางสิบดอกอยู่ข้างใน
<laughs> เต็มหม้อ หม้อน้อยยันเต็มเนาะ
ฮะ
อืมไปพี่น้องครับผมตาม
พี่น้อง นี่คือ
นี่พี่น้องผม นี่อยู่ตีนก็เหยียบดิ
โอ้ จีนเห็นอยู่
บ่นึกว่าบ่เห็น ยานเหยียบกันดอก นี่พี่น้องผมอื้อหือ
เดี๋ยวก็สมได้
ได้สิได้ไปสิบดอกอีกตัวนี้ คุณนะพี่น้องผมออกคักเนาะ
อืม
สองสามมื้อต่อไปนี่สิออกคักนี่เบิ่งทรง
โอ้ยมันฮ้อนฝนเสาตกพี่น้องเลย
พอฝนตกคักเลี้ยงคักเลี้ยงแน่พี่น้องฝนก็เลย ดีคักดีแน่เนาะ
ฝนโอ้ฝนก็ดีครับแท้ปีนี้
<laughs> เต็มให้นอกให้หน้าพี่น้องผมจับกบจับเขียด
น้ำออกแจงเดินสี พี่น้อง
นี่พี่น้องผมไป
เดือนสีน้ำออกแจงป่าขึ้นเดินสี
อืม
บางคนก็ไปเอาป่าเด้
บ่เคย บ่เคยเห็นจังเทื่อเนาะ
บ่เคยเห็น
<laughs> ดีคักพี่น้องผมฝน
โอ้
แห้งพร้อมนะ เอ้ามีอีกบ่ฮะ
นี่มันสงสัยแฮนี่
อืม
นะ พี่น้อง
นี่พี่น้องผมป๊าดพุ่นน่ะ
นี่นะ อู้เนาะ
เอ้าเฒ่าเลยเอ้า
เฒ่าคนนี้
เฒ่าเร็วไวว่าแท้
ทั้งเฒ่าทั้งอันนุ่มพี่น้องเลย
อืมเอาเลยเอาเลยเลยซ้ำนะ อือพี่น้องผมพุ่นน่ะ
นี่พี่พี่พี่ให้พี่น้องเบิ่งดู
อือแนวห้องก็บ่ยังบ่ได้เอาหาใส่บาดนี่ เฮ็ดซ้ำเด้
อืมก็ดีเป็นเสื้อนะ
เฮ็ดยูคาก็ออกพี่เล็กพี่น้องผมเดี๋ยวนี้ก็ดี แต่ว่าบ่ได้
เนาะ
ไปหา แต่ว่าให้แม่จักไปหาอยู่
เอา
พี่น้องผมแยกกันไปนะ
อืม เอาไว้
ทางนี้มาหาเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งพวกเห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งอันเขาเห็ดผึ้งแดงพี่น้องผมเห็ดผึ้งขาแดง
เราก็มาเท่าละสองพี่น้อง
แต่ว่าพอเอิ้นแต่ว่าแม่จักหันไปหาเห็ด อยากกินเห็ดขมมาสั่นอันนั้น <laughs> บ่อยากกินเห็ดหวาน เอา ไปเฮาก็ได้
ไปไปทางไหนขึ้นเทิงบ่
โอ้อีหยังฝอดปลาบ่หั่น
อืม
ฟองปลาไปพี่น้องผม <laughs> มุดกระตาขวมเด้พี่น้องผม
อืมพี่น้อง
นี่พี่น้องผมอื้อหือเห็ดแดงบ่ล่ะ หือ
เอา ใช่กระจอก
ไงมันสิความมาไหมพี่เอาพี่เอาพี่
เอาเอาไปไป
พี่ ขอบแล้วมัน <laughs> เห็ดเละเบิดนี่ นี่พี่น้องผมได้แต่เห็ดนี่แหละเห็ด ผึ้งแดงเห็ดผึ้งขาแดงหน่อยพี่น้องผม แต่ว่าก็มีดอกน้อยดอกใหญ่มอง สมบูรณ์แน่บ่สมบูรณ์แน่เนาะบ่สมบูรณ์เนาะ
เออเพราะมันเป็นน้ำพันมัน
หื
สิ
แม่นบ่เป็นน้ำพันธุ์บ่
เออน้ำพันมันดิ
โอ้ช่วงเราได้อ่ะปีกายเนาะ
อืม
ดอกน้อยๆนะซุ่มดอกน้อยๆ
พันน้อยอ่ะ เฮ้ยกำลังออกพี่น้องเลย
เนาะ
ออกไปหมดเนี่ย
โอ้ แกงแต่ต้นปีนี้คักเลยพี่น้องผม
โอ้ยคักแล้วพี่น้อง โอ้
อืมอยากย้อนแสงเนี่ยเด้อพี่น้องผมเพราะว่ามันอันนั้น เข้ามาช่วงเช้าๆนะพี่น้องผม ดวงอาทิตย์เริ่มออก กำลังออก อือหือ ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
อืม
<laughs> พี่น้องผมตกหวยได้พอสมบูรณ์เลย
ไปเอาเบิดเด้อพี่น้องเด้อดูดงามนี่
เออมันอึด แซ่บมันแซ่บเลยพี่น้อง
ซีนี่ เออหุ่นอุ้ยข้างใต้หุ่น
อืมเอาได้ อืม นี่เอาได้
มือเด็ดเดี๋ยวนี้
สอดเข้าไปบ่
ลงมาทางนี้แล้วพี่น้อง
เอ๊ะเนาะ โอ้ย จะได้เอาเอียงห้องแล้วนี่ นี่มันเต็งกันหลายมันซ้ำนะ ปาน บ่ได้ถ่ายดน บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งดนแล้วก็เป็นหัดถ่ายใหม่พี่น้องผม <laughs> เด้ นี่หนทางไป พี่น้องผม ดอกงามๆจังซี่ล่ะนี่ก็ถือว่า งามอยู่ เอา นะ ตัดตีนมา
ฮ้อนเลยพี่น้องในบาทนี่ ส่วนมากหนาวอยู่
ไป <laughs> ไปพี่น้องครับผม
มันฮ้อน
เมื่อคืนนี่ฝนบ่ได้ตกเนาะพ่อสมบูรณ์
เออผมบ่ตกเลยเมื่อคืน
เพราะว่ามัน บ่เมื่อคืนนี่บ่ได้ตกแต่เมื่อคืนนี่ล่ะฝนก็
เมื่อวานนี่แห้งแห้งพี่น้องเมื่อวานมันฮ้อน
แห้งว่ามันสิท่วมเนาะ
ห้วยกระทบจะฮีบอยู่แล้วให้นะ
อือ
ออกแจ้งสุดเลย พี่น้องเลย
ไปครับผมหาเห็ดต่อ นี่พี่น้องผมเห็ดแดงเลย โอ้ยเอ็นเฒ่าแล้วก็มี
เออมันออกหลายมือเด้พี่น้องเลยบุกจักมันออก
มันออกเมื่อวานนี่แหละเมื่อวานก็เฒ่าเลยเพราะฝน แห้งฝนตกใส่เท่าใดมันแห้งเฒ่าเร็วเนาะพ่อสมบูรณ์
เปื่อยไว้เด้
หึ
เปื่อยไว้กันถือฝน
อืมเฒ่าเร็วพร้อมเนี่ย พี่น้องผมอืมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ป้าผู้ใหญ่ ดอกใหญ่ๆ
เรื่อยๆบอก
ดอกใหญ่ๆนะ
เออ โอ้กำลังเป็นสีพี่น้องเลย
มื้ออื่นมาอีกก็ได้อีกนี่
โอ้ยมาเลยอื่น
นี่ครับผม
อื่นมาอีกพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมาหานำกันเด้อนี่เด้อ เดือนสามเดือนสี่เด้เดือนสี่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
นี่พี่น้องผม
จุ่มๆน้อยๆก็เอาเบิดเลยพี่น้อง
พูดนะเป็นแดงๆแดงๆอยู่พูดนะพี่น้องผม
เออแม่นอยู่ที่มียานซ้ายซ้ายไป
เห็นสายไป แต่ว่าก็พอได้กิน เดี๋ยวนี้พี่น้องผม พอได้กินอยู่ พุ่นเป็นสายไปพุ่นแดงยังคืงอยู่พุ่นพี่น้องผม เขาเลี้ยวไป เอาคือบ่เอาซะดอกนะดอกได้ไหม
เอ๊ะ บ่ว่าจะโค้งขึ้นไหม
อันนะใกล้ๆนะ พอได้เก็บอยู่ครับผม อ่ะช่วงนี้ก็ได้ มันกำลังเริ่มออกอีกสักสองสามมื้อไปเลยผมว่า มันจังสิ ออกหลายนะครับผม นี่ครับผม บ่แม่นว่ามันเพิ่ง ผู้ลางคนว่า บ่จงให้มันใหญ่แน่พี่น้องครับผมก็มันเบิดใหญ่เลยนี่พี่น้องผม เบิดใหญ่แล้ว จูมมันแล้วนี่คักเลยพี่น้องผมนี่ หื
มาหาที่ นี่พี่น้อง มีคน เก็บอยู่นี่
เย้เกือบเหยียบนี่
อือ
งามๆนี่พี่น้องผม
หือเกือบเหยียบเลย บ่เห็นได้พี่น้องเลย
งามงาม นี่ครับผม จูมงามใช่ไหม นี่ครับผม งามงาม
พี่น้องไป ไปเรื่อยๆ
นี่พี่น้องผม เก็บใส่กันยังไง พอดีแซ่บไหมนี่ นี่ครับผม ให้พ่อสมบูรณ์จับตีน อย่าเก็บ อย่าเก็บน้ำ หาเนี่ยก็ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องผมสั้นๆเนี่ยก็ได้ มือนี้มาโทรศัพท์ครับผม เนี่ยพี่น้องผมหมด
เป็นเงาเลยพี่น้อง
เป็นเงาเลยพี่น้องผม โอ้โห
กำลังพอดี
แต่ว่าขามันงามเนาะ
เออกำลังพอดี
โอ้แกงเที่ยงพี่น้องผมคือแซ่บว่ะ
คักกันนะก็เมื่อแกงเที่ยงเลยนี่
แม่นบ่
เออ
โอ้พอดีเลยพี่น้องผมไทย ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งพร้อมแกงใจหัวปีพี่น้องผม
เออ เออ
กินข้าวซุ่มกัน
มันแบบชีไปเรื่อยๆด้วย
มันก็พอได้เนาะ
อืม
เก็บไปเรื่อยๆนะ
ไปเรื่อยๆพี่น้องเลยได้เป็นหมอแกงแล้วเด้
เมื่อกี้นี่หัวหน้าวิระก็มาอยู่พี่น้องครับผม
เออสี่สี่
มาแต่ว่าเพิ่นว่าบ่ได้เพิ่นว่า เอานี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนซะ เนี่ยพี่น้องครับผม ดอกงามงาม
ที่มาที่ดอกงามๆนี่
หืม โอ้โหดอกงามเด้อ ดอกใหญ่ๆ จุ่มๆเนาะ
เออ
มันจุ่มนี่พี่น้องครับผม นี่มันจุ่มนี่ นี่ นี่ครับผมอืมสีไหม โอ้ยังเป็นจีอยู่
มันออกมือนี่สิออกหลายกำลังฮ้อนๆมันเอานะพี่น้องเนี่ย
ยังเป็นจีหน่อยๆ บ่ได้เอาเอียงห้องได้บ่ เอาเอียงห้องได้บ่ เอาพี่น้องครับผม เอาเพื่อนบน นั่นก็เอาไว้ปิดคลิปสั้นนี้ก่อนพี่น้องผมคลิปนี้พี่น้องครับผมก็มันสิ ยืดยาวเกินไปโพดครับผม เพราะว่าคันมันยาวหลายก็โทรศัพท์มันก็โหลดช้าเลยพี่น้องครับผมโทรศัพท์เน็ตบ่เน็ตมัน ช้าคักอีหลีพี่น้อง <laughs> เอาครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับผมให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดแน่ ครับผมก็ถ้าติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมแต่ว่าหันก็สิคันมันมีอีกอะพ่อสิ
พอดีได้แกงหนึ่งแล้ว
เป็น อี พี สองครับผมถ้าติดตาม อี พี สองเจ้าแต่ว่าพอได้เก่งอยู่ครับผม
แกง อืม มาได้สามโลนี่
ฮะแม่นบ่
อืม นักเติบด้วย
นี่ครับผมเอาถ้าติดตามคลิปใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผ
ครับผม
ม